เรามาฟัง case study กัน วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียว กระผม ชื่อสุบรรณศรีสุนทร ปกติหลวงพ่อจะไม่ค่อยอ่านชื่อนะ แต่ว่าเห็นเรื่องราวเป็นเรื่องที่ ดีนะ แล้วก็ ชื่อก็น่ารักดีเหลือเกินเพราะด้วยก็เลยอยากอ่าน ชื่อสุบรรณศรีสุนทร เป็นคนลาวเกิดที่เมืองเวียงจันทร์ภรรยาชื่อสำราญศรีสุนทร เป็นชาวไทยอีสาน ลูกทั้งสองมาอยู่ในประเทศอเมริกาเป็นเวลา 24 ปี ครอบครัว มาเป็นรุ่นบุกเบิกสร้างวัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ ตั้งแต่วัดยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนิวเจอร์ซีย์ ทุกคนในครอบครัวรักบุญ รักการสวดมนต์และทำสมาธิ โดยเฉพาะการสวดมนต์ ก็ผมสอนให้ทุกคนสวดมนต์จนทุกคนสวดได้คล่อง โดยเฉพาะลูกคนที่4และ5คือสุนทราและสุภาวดี สวดมนต์เก่งมาก สวดได้เกือบทุกบท เช่นทำวัดเช้าเย็นคาถาชินบัญชรบทพาหุง ยอดพระกันไตรปิฎกบทสวด7ตำนานบทสวด12ตำนานเป็นต้น บางบทลูกๆยังสวดแบบถอยหลังได้ด้วย ด้วยเหตุนี้ลูกทั้ง5คนยังเป็นเด็กเรียนดีได้ทุนการศึกษามาตลอด เช่นลูกคนแรกเรียนจบแพทย์โดยได้ทุนการศึกษาจนจบ นี่เห็นไหมอานิสงส์ของการสวดมนต์ นอกจากการเรียนแล้วทุกคนในครอบครัวชอบร้องเพลงมาก ลูกคนที่4และ5ได้รางวัลชนะการประกวดเพลงของสถาบันความสามารถด้านการร้องเพลง ลูกสุนทราและสุภาวดี รักและผูกพันหลวงพ่อมาก และมีความตั้งใจตั้งแต่เป็นเด็กว่าจะร้องเพลงทางพระพุทธศาสนา เมื่อมีโอกาสได้ฟังเพลงชีวิตสมณะเป็นครั้งแรก ก็เกิดความรู้สึกรักและอยากก็จะร้องเพลงนี้ คุณพ่อของผมเป็นทหารอยู่เมืองลาว คุณแม่ ชื่อบุญมาคุณพ่อชื่อพ่อออสทั้งสองไม่มีนามสกุล เนื่องจากคนในสมัยนั้นไม่ใช้นามสกุล คุณพ่อออสเป็นคนใจบุญชอบสร้างวัดสร้างศาลาสร้างกุฏิ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้าง วัดทุ่งสร้างนางที่เมืองเวียงจันทร์ และช่วยบูรณะวัดมาตลอด แต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาน้อยวงเล็บมากและดื่มเหล้าเป็นอาจิน คุณแม่บุญมาไม่เคยเข้าวัด นี่ฟังให้ดีนะ พระก็ไม่เคยกราบ เนื่องจาก ไปเรียนวิชามารมาจากคุณยาย ซึ่งไม่ให้ไปกราบพระหรือเข้าวัด วิชาที่เรียนมา ก็นำไปใช้ช่วยรักษาคนให้หายป่วยบ้าง ดูหมอบ้าง แก้ไขคนที่โดนของมาบ้าง แม้ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ แต่ก็เป็นที่รู้กันของคนในหมู่บ้าน ใช้วิธีรักษาโรคโดยการหัก อะไร หักไม้ตอก แล้วก็จะรู้ว่า เป็นอะไร ต้องไปแก้ไขอย่างไรมาทำตามก็จะหาย เช่นตอนกับผมเด็กๆเคยไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็พูดเล่นกันไปตามภาษาเด็ก พอกลับมาก็ป่วยไข้หาสาเหตุไม่เจอ พอคุณแม่มาก็หักไม้ตอก แล้วก็บอกว่าไปพูดจาไม่ดีมาให้ไปขอขมาเจ้าที่ เมื่อกับผมไปขอขมาก็หาย คุณพ่อคุณแม่ของผมตายเพราะโรคชราอายุ80กว่าปีที่เมืองลาว พ่อของ สำราญคือภรรยาของผมชื่อคุณพ่อปิววรดีมีอาชีพเกษตรกร ทำนาเป็นคนใจบุญสุนทาน สร้างวัดทั้งออกแรงสร้างเองทำบุญได้เงิน แล้วก็ชักชวนผู้คนมาช่วยกันสร้างวัด เป็นคนมีน้ำใจใครเดือดร้อนมาหาก็จะได้รับความช่วยเหลือ ไม่มีข้าวกินก็มาที่บ้าน ท่านก็จะแบ่งข้าวให้ไปกิน เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นอาจิน สมัยหนุ่มๆก็เป็นคนใจนักเลงเคยฆ่าคนเพื่อป้องกันตัวเองด้วย ต่อจากนี้ไปก็เป็นคำถามว่า ปรโลกของท่านทั้งสามคือคุณพ่อออสคุณแม่บุญมาและคุณพ่อปิว เป็นอย่างไรบ้างครับสองวิชาที่คุณยายของผมใช้การหักไม้ตอกเพื่อแก้ไขโรคหรือโดนของเป็นจริงหรือไม่ กระผมจะสามารถอธิบายเรื่องนี้ให้กับคนอื่นได้อย่างไรครับ สามบุญที่ทำจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัวไปให้ท่านจะได้รับหรือไม่ จะทำบุญอะไรอุทิศไปให้ท่านทั้งสามจึงจะดีที่สุด สี่ลูกคนที่ห้าคือสุภาวดีที่ร้องเพลงชีวิตสมณะเป็นภาษาอังกฤษ มีความสงสัยว่าทำไมนะ ตนจึงรักการร้องเพลงมาก ภพชาติที่ผ่านมาเคยมีความชอบเช่นนี้หรือไม่ ทุกคนในครอบครัวรวมทั้งหลานๆอายุ 2-3 ขวบก็รักการร้องเพลงมาก ทำไมลูกๆและหลานจึงมีความชอบเหมือนกันครับ คุณพ่อออส ตายด้วยโรคชรา เมื่ออายุ80กว่า ตอนตายใหม่ๆทันทีที่ตาย ท่านก็ไปเกิดเป็น พญานาคอยู่ในภพบาดาล ใต้แม่น้ำโขง เป็นภพละเอียด มีวิมานเป็นเงินปนทอง แล้วก็มีรัตนชาติประดับ ในระดับพญานาค พญานาคมีหลายระดับนะนี่อยู่ในพื้นมนุษย์มีไปเรื่อยเลย จนกระทั่งเป็นภูมิลุกขะอากาศถึงชั้นจตุแต่นี่อยู่ในระดับ ใต้บาดาล เพราะฉะนั้นสมบัติก็ปราณีตกว่ามนุษย์หน่อยหนึ่งเท่านั้น ใกล้เคียงกันนะ คือคำว่าวิมานทองเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอกนะแต่ชื่อเดียวกัน พื้นฐานใจของท่านเป็นกุศล แต่ มากไปด้วยราคะและโมหะ เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นกุศลละคนก็ด้วยราคะและโมหะเนี่ย จึงมาเกิดเป็นพญานาคใต้บาดาลในสายเอราปถะที่มีสีกายออกเขียวๆบุญที่ลูกอุทิศไปให้เนี่ย ก็ได้มากตามกำลังบุญแห่งนาค เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ท่านมีราคะปนโมหะเนี่ยและบุญที่อุทิศไปให้เนี่ย ท่านก็เจอของที่ชอบ คือมีสาวนาคอ้อๆคอยบำรุงบำเรออยู่ล้วนแต่ตัวเขียวๆแต่ว่าเวลาแปลงกายก็เป็นมนุษย์เยอะแยะเลย จริงๆเรื่องราวของท่านเยอะแต่ว่าเวลาไม่พอ มาดูคุณแม่หักตอก แม่ไปเกิดเป็นวิทยาธรในระดับภูมิเทวา แล้วก็ไปอยู่กับยายที่ตายไปก่อน ยายก็ไปเป็นวิทยาธรเช่นเดียวกัน เพราะยายถ่ายทอดความรู้อันนี้ให้การหักไม้ตอก จะเป็นสื่อกับครู ที่เป็นวิทยาธรภูมิเทวา ครูก็จะมากระซิบข้างหูเหมือนครูกลางหาว ซึ่งครูนี้จะตามรักษาวิชา หักตอกที่ตัวเรียนเอาไว้ แล้วก็จะบังคับกันต่อเป็นสายๆคอยส่งฤทธิ์กันมาพอหักเปาะรู้เรื่องเลย แม่ มีวิมานอยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่งในลาว แต่ว่าไม่ได้อยู่บนเนินเขาเล็กๆ คือเขาจะเดินเข้าไปในเนินนั่นแหละ พอทะลุเข้าไปในเนินก็จะเป็นที่อยู่ ไม่ได้มีวิมานเป็นทองเป็นเงินเป็นอะไรอย่างนี้หรือเป็นบ้านเบิร์นอะไรหรอก พอเดินทะลุเข้าไปก็จะเป็น เหมือนห้องเงี้ยก็จะมีอุปกรณ์ของใช้คล้ายมนุษย์ มีโต๊ะมีตู้มีเตียงต่างอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่ และอยู่ในพวกสายวิชาเดียวกัน ที่มีอายุยืนยาวเป็นร้อยเป็นพันเป็นหลายๆพันปีมนุษย์ พวกนี้ ที่เขาอยู่มานานแล้วเนี่ยเทียบกับอายุมนุษย์นะ100 ปีก็มีหลายร้อยปีก็มีพันปีก็มี ที่แก่มากๆก็มี ถ้าหากอยู่ในระดับของพื้นมนุษย์เนี่ย เวลาแก่ก็จะเหมือนมนุษย์อย่างนี้นะแก่งอมเวลาเข้าสิงทรงก็เสียงสั่นๆปูงั้นปูงี้อะไร ก็จะมีสายวิชาคุมกันมาเลย แต่แม่น่ะไปใหม่ๆนะแก่นะ แต่ว่าบุญที่ท่านได้ช่วยคนให้หายป่วยนะ คือช่วยรักษาโดยวิธีการของท่านและบุญที่ลูกๆอุทิศไปให้เนี่ยทำให้ตอนนี้ท่านไม่แก่มากอยู่ในวัยกลางคน ที่ท่าน ไม่ได้รับบุญที่ลูกๆอุทิศส่งไปให้ได้ทั้งๆที่ ลูกเนี่ยทำบุญอย่างถูกหลักวิชานะเพราะใจท่านไม่เปิดรับ ตั้งแต่เป็นมนุษย์ก็ไม่ไหว้พระอยู่แล้วไม่เข้าวัดสนใจแต่วิชาหักตอกแล้วก็ไปช่วยพวกที่เขาหักตอกต่อกันไปนะไปกระซิบข้างหูเนี่ย แต่ก็ได้ในระดับที่ทำให้อายุ ดูเหมือนวัยกลางคน ส่วนคุณพ่อปิว ไปเป็นกุมภัณฑ์ทำหน้าที่ไปอยู่ในยมโลกเพราะมีทั้งบุญและบาป ปนกัน เป็นคนใจนักเลงและดุเหมือนกันนะ เคยฆ่าคนในการป้องกันตัว แต่ก็ไม่บุญที่สร้างวัดและเกื้อกูลเพื่อมนุษย์ จึงเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก1 ปีสวรรค์ต้องมารับเวรถึง6 เดือนพัก6 เดือน แต่เมื่อลูกๆได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็ได้ลดหย่อนผ่อนลงมา เหลือไปอยู่ในยมโลก ไปปฏิบัติภารกิจเป็นเจ้าหน้าที่ปีละ4 เดือนพัก8 เดือน ที่ลูกสาวชื่อสุภาวดี ชอบร้องเพลงมากก็เพราะ ในอดีต ลูกสุภาวดี เคยเกิดในกำเนิดของเทพธิดาคนธรรพ์ อย่างต่อเนื่อง มาหลายชาติซึ่งอยู่ในฝ่ายนักร้อง ไม่ใช่ฝ่ายนักรำ ก็จะแบ่งเป็นนักร้องกับนักรำ กิจวัตรประจำวันของคนธรรพ์ก็คือ เฉพาะที่ลูกสุภาวดีอยู่นะเขาจะคัดนักร้องเสียงดีเนี่ย ไปแสดงในเทวสภา และลูกสุภาวดีนี้ก็ได้มี โอกาสไปร้องในเทวสภาด้วยเทวสภาก็เป็นที่ชุมนุมของเทวดานะ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นจตุกับดาวดึงส์นี่ก็ต่อกันนะ มันจะขึ้นไปมาหาสู่กันได้ เวลาได้รับบุญเขาจะขึ้นไปเนี่ย จากจตุไปดาวดึงส์ง่ายๆ แต่ถ้าจากดาวดึงส์ไปยามาต้องจุติก่อนนะ วุบจึงไป มันไม่เหมือนกันนะ ก่อนเกิดเป็นคนธรรพ์ก็ทำบุญทำทานรักษาศีลแบบชาวบ้านทั่วๆไป แต่ว่าจิตใจเนี่ยลูกสุภาวดีเนี่ยเป็นคนช่างฝัน ชอบฟุ้งฝันเป็นฐานใจเป็นปกติทีเดียว ทั้งสองอย่างประกอบกัน คือทำทานตอนเป็นมนุษย์ แล้วก็ชอบฟุ้งฝัน ก็เลยไปเกิดเป็นคนธรรพ์ แล้วก็ชอบเป็นคนธรรพ์ซะด้วย เวลามาเกิดเป็นมนุษย์ ใจก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นคนธรรพ์เนี่ยหลายชาติแล้วชาติก่อนจะลงมาเกิดเป็นสุภาวดีในเมืองมนุษย์ มีเรื่องราวของตนเองคล้ายนิยาย เกี่ยวกับรักสามเศร้า และก็เศร้าจริงๆซะด้วย เรื่องก็มีอยู่ว่า ลูกสุภาวดีเนี่ยตอนเป็นสาวคนธรรพ์ เกิดไปหลงรักคนธรรพ์รูปหล่อท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักร้องเหมือนกับตัวนี่แหละ แต่ว่านักร้องหนุ่มคนธรรพ์คนนั้นน่ะเขาไปหลงรัก สาวน้อยเทพธิดาคนธรรพ์อีกนางหนึ่ง ตัวเองก็เลยผิดหวัง ตรอมใจเศร้าใจไม่ยอมรับประทานอาหารทิพย์ ไม่ยอมเสวยสุธาโภชเศร้าโศกมากเลยจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้แหละ เพราะว่ารักเขามาก รักมากจริงๆเลยสงสารลูกสุภาวดีแต่ตอนก่อนจุติ จิตเนี่ยทั้งรัก ทั้งขุ่นมัวคือโกรธเขารักเขาเนี่ยแล้วเขาไม่รักเราก็ไปรักคนอื่นเขา ไอ้จิตที่ประกอบไปด้วยความโศกและความโกรธอ่อนๆนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้รับ สุธาโภชเสวยอาหารทิพย์เนี่ยทำให้จุติลงมาเป็นมนุษย์ ไอ้ด้วยความโกรธอ่อนๆและเศร้าโศกเลยทำให้มีผิวกายตอนเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้ มันเข้มข้นไปนิดมันเข้มเข้มนิดนิด แต่ก็น่ารักดีไปอีกแบบนะลูกนะ เลยอัธยาศัยนี้ทำให้รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ที่ชอบร้องเพลงเหมือนกันทั้งครอบครัวก็เพราะ ครอบครัวสนับสนุนไม่ขัดใจในปัจจุบันเนี่ย ก็แล้วแต่ละคนก็จะเป็นยังไง ชอบจริตทางนี้กันมามาก ก็เลยร้องเพลงกันไปแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่า แต่ละคนจะเคยเกิดเป็นคนธรรพ์นะจ๊ะอันนี้เฉพาะลูกสุภาวดีแต่คนอื่นก็ยังไม่ได้ถามก็อันนี้ไปก่อน ขอแถมอีกนิดนึง ลูกสุภาวดี หนุ่มคนธรรพ์คนรักเก่านั่นน่ะ เขาสมหวังไปแล้วกับสาวน้อยคนธรรพ์คนนั้น ตอนนี้เขาไม่ได้เล็งแลมาในเมืองมนุษย์เลยเพราะเขาก็มีชีวิตแบบของเขาไปเนี่ย แต่สิ่งที่ควรปลื้มก็คือ เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะด้วยแต่ก็สร้างแบบคล้ายๆกับสาธุชนทั่วๆไปนั่นแหละ เคยสร้างกันมาชาติในอดีตชาตินี้สายบุญก็เลยทำให้มาเจอกัน เพราะนั้นมาเจอกันตอนนี้แล้วมุ่งไปดุสิตบุรีดีกว่านะลูกนะเพราะจิตที่ฟุ้งฝันมันส่งเราไปได้แค่ เป็นคนธรรพ์ บางทีความผิดหวัง ทำให้เกิดความสมหวังก็ได้ ผิดหวังจากรักสามเศร้า แต่มารักอีกสามคือพระรัตนตรัย จะได้ไปดุสิตบุรีจ้า